อิหยัง ภาษีทุกคนก็ต้องได้เสียแม่นบ่คะ คุณเจ็บป่วยมาปุ๊บ เงินที่จะเข้ามาจาก
ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็สิมาเล่าอิหยังให้ฟังกะอีกต่อเนื่องกันอีกรอบนึงเนาะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่สิไปรับชมนั้นก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้านะคะ ให้ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้ฟังให้เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะค่ะ เอ้า มื้อนี้ก็สิมาต่อจากหัวข้อมื้อวานเนาะค่ะ คืออิหยัง ป่วยแล้วมันเกี่ยวกันไหมกับภาษี มันเกี่ยวกันยังไงนะคะ เอ้า มุ้ยก็เว้าไว้ก่อนหน้านี้เนาะ คือคลิปที่ผ่านมามุ้ยเว้าถึงว่ามุ้ยได้ผ่าตัดใหญ่หัวเข่านั่นเองเนาะค่ะ นี่แหละสิ่งที่สำคัญเลยนะ มันสิมาจูนกันตรงนี้นิดเดียวนะคะ ที่แบบว่าทุกคนเริ่มจะงงว่ามุ้ยเว้าถึงเรื่องอิหยัง ภาษีทุกคนก็ต้องได้เสียแม่นบ่คะ แม่นนะคะ แต่สิ่งที่มันสำคัญน่ะก็คือว่า เจ้าเสีย เจ้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แต่เจ้าบ่ได้กรอกข้อมูลโตท่อนที่มุ้ยเว้าถึงก็คือว่า คนป่วยนะคะ คนป่วยที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ คนพิการนะคะ ที่ขาดท่อนใดท่อนหนึ่งที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ และไม่สามารถทำงานได้นั่นเองเนาะค่ะ เขาสิเอามาลดหย่อนภาษีทุกๆเรื่องนะคะ ทุกๆเรื่อง นี่แหละ ตัวนี้แหละที่มันสำคัญ ถามว่ามุ้ยกรอกภาษีเป็นบ่ มุ้ยบ่ได้กรอกเองนะคะ แต่ว่ามุ้ยกับแฟนนี่พยายามเบิ่ง เขาก็สอนเฮาไปพร้อมว่าให้กรอกจั่งใดไปทีละขั้นตอนนั่นเองเนาะค่ะ จะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะทุกคน ตัวนั้นน่ะ เฮาต้องไปเว้ากันทีหลังเนาะค่ะ เพราะว่าการกรอกภาษีเนี่ยมันสิยุ่งยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แล้วมุ้ยก็สิเข้าหัวข้อตัวนี้แหละที่มันสำคัญเลย แยกออกมาแล้วนะ คือตัวมุ้ยเองเนี่ย ไม่สบายไปปีเศษๆนะคะ คือเฮาผ่าตัดแล้ว ผ่าตัดเนี่ย ก็ต้องรอการพักฟื้น พักฟื้นระยะหนึ่งคุณก็ต้องไปบำบัดนะคะ ไปบำบัดใช้เวลาโดยรวมไปเสร็จสรรพกับปีกว่านะคะ ปีกว่า ในระยะ 1 ปีกว่าๆเนี่ย คุณทำอะไรอยู่ ก็คืออยู่บ้าน ทำงานไม่ได้นะคะ ไปไหนไม่สะดวก ต้องมีคนคอยดูแลตลอดนั่นเองเนาะ นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญ แล้ว มันเกี่ยวข้องได้จั่งใดกับภาษี เกี่ยวมากๆ ด้วยนะคะ เขาจะมาลดหย่อนให้มุ้ยก็คือแฟนเฮ็ดงานแม่นบ่คะ ในบ้านนี่แฟนเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียว เขาหักภาษีของแฟนนี่ไปฟึบฟึบฟึบอยู่ก็จริงนะคะ สิ้นปีมาปุ๊บ เขามาคำนวณว่าคนสองคนมันต้องทำงานด้วยกัน แต่มันขาดไปหนึ่งคนแม่นบ่คะ อันหนึ่งคนนั่นคือบ่มีรายได้เข้ามา เขาก็เลยเอามาเบิ่งนะคะ เขาก็เลยเอาเคสเฮานี่ยกขึ้นไปเบิ่ง แล้วก็มาเบิ่งทางภาษี เขาก็ยื่นกระดาษไปเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ตัดตัวนี้มาเพิ่ม เขาก็บอกมาว่าตัวนี้เพิ่มเข้านะ แล้วก็ลดหย่อนภาษี เพราะว่าคนนี้ไม่สบายนั่นเองเนาะค่ะ ก็คือเฮาบ่สบาย บ่สามารถเฮ็ดหยังได้ภายในปีหนึ่งเต็มๆ มันคือโดน สำหรับคนป่วยทั่วๆ ไปมันบ่แม่นนะคะ แต่นี่เคสที่มันนานเกินนะคะ มันนานเกินไป แล้วมันไม่มีรายได้เข้ามานั่นเองเนาะค่ะ นี่แหละสิ่งที่สำคัญเลยที่มุ้ยอยากเล่าให้ฟังเนาะ แล้วบาดนี้ระยะเวลาช่วงหนึ่งน่ะ เขาคือบ่มาคุยกับเฮา เพราะว่าเคสแต่ละเคสนี่ ว่าง่ายๆ โลด มันบ่แม่นแต่เฮาผู้เดียวนะคะ ที่บ่สบายนะคะ มันหลายคนนะคะ ในเมืองนี่ ในประเทศนี่มันหลายคนอีหลี เขาก็กว่าที่เขาสิมารื้อฟื้นหรือว่าเฮ็ดหยังจั่งซี้เนาะค่ะ มันก็ต้องใช้ระยะเวลา และช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดหมู่เจ้า เขาก็เลยมีเวลาที่จะไปย้อนเบิ่งภาษีนะคะ แต่ละคนแต่ละคนนั่นเองนะคะ ว่าหม่องใดมันมีข้อผิดพลาดบ้างนะคะ อันมื้อนี้ก็ มื้อวันก่อนนี่ อะ ว่าง่ายๆ มื้อวันที่ก่อน 2 วันที่ผ่านมานะคะ เขาก็ได้ส่งจดหมายตัวนี้มาให้พวกมุ้ยได้เห็นนะคะ ว่าภาษีที่คุณกรอกมาเนี่ยมันบ่ถูกต้องจั่งซี้นะคะ แต่ว่าภาษีเฮานั่นยืนยันไปแล้วว่าถูกต้องทุกอย่าง มันต้องกรอกข้อมูลแล้วน่ะ เขาต้องใช้การยืนยันเหมือนกับการทำพาสเวิร์ดสองขั้นตอนเลยเด้ค่ะ คือให้เขาตรวจสอบแล้วเขาส่งกลับคืนมาให้เฮาเซ็นอีกรอบนึงว่ามันยืนยันเรียบร้อยทุกอย่างโอเค โอเค ก็คือโอเคเลยนะคะ นั่นคือข้อเท็จจริงเนาะค่ะ บาดนี้โดยทั่วไปแล้วมันคือสิแล้วจบไป แต่ในกรณีนี้มันบ่ได้จบแค่ส่ำนั้น เพราะเขาคิดว่าเฮาคงสิย่างบ่ได้อีกโดน เพราะเขาคิดว่านะคะ ว่าเราจะเดินไม่ได้อีกนาน นี่แหละเป็นหยังมุ้ยอังย้ำคำนี้ นี่แหละตุ๊เจ้า คำตอบมันออกมานะคะ คำตอบตัวนี้ละสิออกมา เขาก็เลยเอาหัวข้อนี้มาว่า มีคนเจ็บไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และไม่สามารถทำงานได้นะคะ ตัวนี้แหละค่ะ นี่แหละมาเพิ่มให้เฮา โดยที่เฮาบ่รู้จักนำ มุ้ยก็ไปเฮ็ดงานคือเก่า แต่ว่ารายได้มุ้ยก็เข้ามาทุกเดือนคือเก่าอัตโนมัติ เพราะว่าทางที่ทำงานเขาก็ตัดเงินเดือนเฮาก็ธรรมดาทั่วๆ ไปแม่นบ่ค่ะ เอาเงินเดือนเฮาออกมาได้ส่ำใด เฮาไปเฮ็ดงานได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นนะคะ นี่คือกรณีที่มุ้ยมานั่งเว้าให้ฟังเนาะว่ามันเป็นอีหยัง มันคือยืดไปคักแท้ แล้วก็เรื่องที่มันขัดสนกันอยู่ตลอดเวลาก็มันอธิบายบ่ได้ เพราะว่าแต่ละคนมันบ่คือกัน การป่วยนี่แหละค่ะ หลักการที่สำคัญเลย ถ้าเราทิ้งคำว่า long sick นะคะ long sick ไปเรียบร้อย ก็คือว่าป่วยนานนั่นเองนะคะ แล้วคุณบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังมากมายอยู่ก็จริง แต่ว่าภาษีย้อนนะคะ ภาษีน่ะ เขาสิมาหักทบหรืออิหยังก็ตามนะคะ มันก็สิมีกระดาษมา แต่บ่ทุกคน มุ้ยสิบอกว่าแต่บ่ทุกคน ในกรณีบางกรณีเท่านั้นนะคะ นี่ที่เขาสิส่งให้เฮา กรณีเคสของมุ้ยนี่มันคือข้อสำคัญ เพราะว่าเขาเสียเงินมาให้เฮาเพิ่มนั่นเองนะคะ เขาต้องการเงินส่วนนั้นกลับคืนนะคะ ตัวนี้มันบ่งบอกเลยว่า ถ้ากระดาษมาปุ๊บนะคะ ถ้าไม่ทำตามกติกาของเขานะคะ คือฉันต้องการเงินย้อนกลับตัวนี้ด้วย ทำนองนี้เนาะค่ะ ต้องไปจ่ายกลับคืนให้เขาจั่งซี้ นี่แหละหมู่เจ้า ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดนะคะ ภายในเวลาที่เขากำหนดไว้ให้ เจ้าก็ถูกปรับนั่นเองเนาะค่ะ ตัวนี้สิเคลียร์กว่ากันเนาะ เพราะว่ามุ้ยสิเว้าช้าลง แล้วก็เอาหัวข้อนี้หัวข้อเดียวมาให้ฟังเนาะค่ะ บัดนี้พี่ผู้หนึ่งเพิ่นก็ถามน้องเลยนะคะ ตรงๆ เลย โทรหลังไมค์มาตรงๆ เลยว่า มันเกี่ยวกันจั่งใดมุ้ยเอ้ย พี่ก็ป่วยนะ พี่ก็ได้เงินเดือนจากกันที่ทำงานคือเก่า มันเกี่ยวกันหม่องใด มุ้ยก็เลยบอกว่าในระหว่างที่พี่ป่วย พี่ยังไปทำงาน พี่ยังไปทำงาน 5 ถึง 6 7 8 วัน หรือว่าเป็นอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เจ้าไปเฮ็ดงานมา แล้วเจ้ามาป่วยนะคะ หลังจากนั้นก็ป่วยแค่อาทิตย์ 2 อาทิตย์ เจ้าก็กลับคืนไปเฮ็ดงานใหม่ มันบ่ได้คือกัน แต่สำหรับมุ้ยนี่ ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้นะ อันนี้คือแยกออกมาแล้วนะคะ ในการที่เสียภาษี อันนี้มันจะเป็นกระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่มุ้ยต่อออกเนาะ หมู่เจ้าฟังนะ อันตัวกระดาษแผ่นนี้ที่เฮาต้องได้รับเงินตอนนี้นะคะ ตอนนี้มุ้ยบ่ทันได้รับเงินตัวนี้เข้ามา เป็นหยังมันนั่งยุ่งยาก มุ้ยได้เอาเวลามาฮอลิเดย์ 3 อาทิตย์แม่นบ่ค่ะ เขาบังคับนะคะ ฮอลิเดย์เนี่ยเขาบังคับนะ ถ้าคุณทำงานมากกว่า 1 ปีแล้วนะคะ คุณต้องเอาฮอลิเดย์ออก เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาออกตามที่เขาบอกนะคะ ตัวนี้เฮาเอาออกแล้ว ปรากฏว่าแขนมุ้ยนี่ มันบ่สำบายมา 4 เดือนแล้วหมู่เจ้า เวลาเฮานอนพับแขนแม่นบ่ ที่จริงถ้ามันแบบสึกหรอหน่อยๆ มันก็ยืดออก มันก็บ่เป็นหยัง เฮาไปเฮ็ดงานต่อได้ แต่ว่าของมุ้ยยืดออกมันปวด มันปวด มันตรึง ทุกอย่างมันมาพร้อมกันเบิดน่ะ เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เลยไปหาหมอ เฮาไปหาหมอก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดงาน หมู่เจ้า นี่คือสิ่งที่มันแบบว่าแตกต่างจากผู้อื่นอีกนะ กรณีที่เฮาได้เงินช้า อ้าว <coughs> มุ้ยก็ไปหาหมอก่อนนะคะ ไปหาหมอบ้าน ให้เขาก็จดให้เฮาว่าแค่ให้หยุดพัก 2 อาทิตย์นะ ให้ดูอาการก่อนว่ามันเป็นอะไรบ้าง หลังจากที่ 3 อาทิตย์มุ้ยฮอลิเดย์แล้ว มันก็มาเพิ่มเป็น 2 อาทิตย์ เพราะว่าบ่สำบายนะคะ หลังจากบ่สำบายแล้ว เขาก็ให้เฮามาเฮ็ด ทานยา แล้วก็ไปบำบัดแม่นบ่คะ บำบัดมันก็บ่เซา ทีนี้น่ะ เขาให้ทานยา มันก็มีแต่ไข้อึ้งลึงขึ้น หมู่เจ้ากินแต่ยาหลายๆ ป่วยนะคะ ป่วยเติม ป่วยเติมตดเข้าไปอีก เอาเว้าคักโลด บาดนี้ มุ้ยก็เลยตัดสินใจนะคะ โทรเข้าหมอสเปเชียลเขาเลย ก็คือหมอเฉพาะโรคเลยนะคะ ที่เฮาเป็นนะคะ นัดเขาโดยตรง เขาก็เลยให้เวลามุ้ยได้นัดนะคะ ในช่วงเวลาเท่าใดเท่าใดนั่นเองเนาะค่ะ ภายในอาทิตย์กว่าๆ นะคะ เขาก็บอกว่าเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาเลย มาคุยกันก่อน ก่อนที่สิได้เริ่มต้นนั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยก็เริ่มต้นที่สิได้ผ่าตัด ความหมายของมุ้ยนะคะ ก็เลยได้ตัดสินใจผ่าตัด เพราะหยัง เพราะเขาบอกในสองกรณีที่ผ่านเริ่มต้นนะคะ กรณีแรกนะคะ เป็นหยังเฮาต้องได้ตัดสินใจผ่าตัด เพราะว่าอาการเจ็บของเราได้ฉีดยาไปสองเข็มแล้ว สองเข็มนั้นไม่ใช่ยาธรรมดา มันเป็นชนิดที่รุนแรงที่สามารถหยุดในการที่ปวดร้าวนะคะ ของที่มันเจ็บๆ แห้งๆ มันสิหายไปในพริบตาเลยหมู่เจ้า มันเหมือนกับเขาฉีดน้ำแข็งเข้าไปให้มันเกาะผนึกไว้ บ่ให้มันติงได้นะคะ อาการเจ็บมันจะเปลี่ยนสภาพนะคะ มันจะค่อยๆ ทุเลาลงไปเอง แต่ว่าเขาห้ามให้เฮาเฮ็ดงานหนักในช่วงระยะเวลาที่เฮาฉีดยานั่นเองนะคะ มุ้ยฉีดเข็มแรกบ่มีความรู้สึกอย่างอื่น มันก็ยังเจ็บคือเก่า เข็มที่สองอยู่ แต่ว่ามุ้ยไปเฮ็ดงานก่อนนะคะ ในความที่เฮาอยากจะได้เงินมาซ่อยเหลือในครอบครัวเฮานี่แหละ หมู่คนขา ตัวนี้ล่ะ ที่มันต้องทำนะคะ บาดนี้มุ้ยก็ไปสตาร์ทงาน สตาร์ทงานอีก หมู่เจ้ามันก็เจ็บตื่มเข้าไปอีก มุ้ยก็เลย แต่ว่าที่แรกๆก็บอกแล้วที่ทำงานว่า มันทรงสิบ่คือ รู้สึกว่าฉันสิต้องกลับคืนไปหาหมอนะคะ เพราะว่าไปเฮ็ดงานเดือนแรกนั่น อาทิตย์แรกบ่เป็นหยัง อาทิตย์ที่ 2 บ่เป็นหยัง อาทิตย์ที่ 3 กับที่ 4 เนี่ยหมู่เจ้า ภายในเดือนนั้นน่ะ 2 อาทิตย์น่ะ ที่หลังน่ะ หมู่เจ้าเอ้ย มันรู้สึกว่าเจ็บปวดแบบคือจั่งอีหยังไปจิ้มแล้วก็ถืกเคาะพร้อมนะ อยู่ในช่วงแขนเฮานี่เนาะค่ะ นั่นละ มันก็เลยเป็นอาการหนักเข้ากว่าเก่าเนาะค่ะ นี่คือสาเหตุที่มุ้ยต้องได้รับการผ่าตัดนะคะ ที่หมอเพิ่นบอกว่า ฉันมีแค่ช้อยส์ให้คุณหนึ่งช้อยส์ คือต้องผ่าตัด ถ้าคุณไม่ผ่าตัด คุณสามารถเลือกได้ที่จะอยู่บ้าน อยู่บ้านแล้วก็ไปบำบัด แล้วก็ไปทำงานครึ่งเวลา แต่ว่าเฮายังอายุน้อยอยู่ เขาบ่ให้เฮาครึ่งเวลาแน่นอนค่ะ บ่ฉะนั้นแล้วเฮาจะเจอรีไทร์ก็ได้ เฮาบ่รู้จักนะคะ ตัวนี้นะคะ รีไทร์ บ่แม่นว่ารีไทร์ให้ได้เงินเด้ รีไทร์คือไล่ออกนะคะ ทุกคนค่ะ บ่แม่นอย่างอื่น นี่แหละข้อมูลที่มุ้ยอยากจะให้ทุกคนนะคะ เข้าใจในความหมายที่มุ้ยได้สื่อออกไปเนาะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าใจมากกว่านี้ มุ้ยก็สิได้อธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มุ้ยก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้รู้เนาะถึงพื้นฐานในการที่เป็นอยู่แล้วเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยจั่งซี้นะคะ เฮาต้องอยู่จั่งใดสภาพใดนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้เข้าใจถึงระบบอยู่ทางเบลเยียมโดยตรงเนาะ ระบบของเขาชัดเจนนะ ชัดเจนมากๆ ในการที่จะจ่ายตังค์คุณ บอกเลยว่าเดือนแรกถ้าเจ้าป่วยปุ๊บนี่ พยายามนะคะ เก็บเงินไว้สักนิดสักหน่อยนะคะ เพื่อหยัง แต่ละเดือนที่เจ้าไปเฮ็ดงานได้อะ เพื่อว่าวันใดวันหนึ่งคุณเจ็บป่วยมาปุ๊บ เงินที่จะเข้ามาจากอาการเจ็บป่วยของคุณ มันไม่ได้เข้ามาเลยทันควันนะคะ มันสิใช้ระยะเวลา 1 เดือนก่อน เดือนหนึ่งเต็มๆ เจ้าสิบ่ได้รับเงินตัวนั้นนะ แล้วเดือนที่ 2 เขาเอาสิเฉลี่ยให้ เพราะเอกสารเขาต้องมัดรวมกันก่อนนะคะ นี่คือข้อสำคัญเนาะ อยากจะมาเว้าส่ำนี้ล่ะ ให้ฟังได้จังๆ เลยว่ามันเป็นอิหยังซะแท้นะคะ หลายคนคือจั่งสิงงแฮงอีหลี มุ้ยก็เลยมาเล่าให้ฟังเลยตรงๆ คราวนี้คงจะชัดเจนขึ้นนะคะทุกคน จั่งใดก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคำถามที่นำเข้ามาอีกรอบหนึ่งเนาะ บ่เข้าใจ บ่เข้าใจจั่งใดข้อยก็บ่เข้าใจ ตัวนี้คงสิโจ่งแจ้งเต็มพิกัดให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมเนาะ สิ่งที่สำคัญนะคะ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพเจ้าของให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ เฮ็ดงานนะคะ ทำให้เหมือนระบบของเขาที่วางไว้นะคะ ไปวันนี้ทำงานนะคะ อย่าทำจนถึง จนถึงวันนั้นของชีวิตนะคะ ให้ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ไปทำอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือเขาเอิ้นจั่งใดล่ะ คำคมของคนเบลเยียม <laughs> คำคมของคนทางนี้เขาใส่นะ เพราะหยัง เขา ถ้าบอกเขาว่าไปเฮ็ดงานมื้อนี้ คุณต้องทำงานยิ่งกว่านี้สิ คุณต้องทำงานให้มากกว่านี้สิ เขาตอบโจทย์ออกมาว่า วันนี้ผมก็สามารถทำได้นะ แต่ผมไม่ได้ทำให้ผมตายวันนี้ เพราะพรุ่งนี้ผมจะต้องกลับมาทำงานอีก เขาบอกจั่งซี้เนาะค่ะ นี่คือสโลแกนของเขาอีหลี จั่งใดก็ตาม อย่าลืมนะคะ ถ้าฮักถ้าชอบกัน คลิปนี้นะคะ ถ้าสำคัญสำหรับตัวคุณนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแน่เด้อจ้ะ ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้ได้ฟังกันนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่กรุณาเนาะค่ะ มาติดตามรับชมรับฟังกันเสมอตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์นะคะ และก็อีกอย่างสุดท้ายเนาะ ก็อย่าลืมเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ มื้อนี้มื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จั่งใดก็ตาม อย่าลืมดูแลสุขภาพเน้นๆเลยนะคะ รักทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ขอตัวแล้ว ขอบคุณหลายๆจ้า